Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในภูมิภาคเอเชีย และถูกพูดถึงในฐานะเครื่องบินขับไล่ที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดลำหนึ่งของโลก นั่นคือ JF-17 Thunder เครื่องบินที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีน โดยจุดเด่นของมันไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของราคาเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงสมรรถนะความสามารถในการรบและความยืดหยุ่นในการใช้งานที่ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาจับตามอง JF-17 Thunder ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประเทศที่ไม่สามารถลงทุนในเครื่องบินขับไล่ราคาแพงอย่าง F-16 Rafale หรือแม้กระทั่ง F-35 ได้เนื่องจากค่าใช้จ่ายสูงมากทั้งในด้านการจัดหาและการบำรุงรักษา สิ่งที่น่าสนใจคือ JF-17 สามารถมอบประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อการป้องกันประเทศ ในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้รับฉายาว่า เครื่องบินขับไล่คุ้มค่าที่สุด ในด้านขนาดและน้ำหนัก JF-17 Thunder มีความยาวประมาณ 14 เมตร ปีกกว้าง 9.5 เมตร และมีน้ำหนักบินขึ้นสูงสุดราว 12 ตัน ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่มีสมรรถนะที่ครบถ้วน เครื่องยนต์ที่ใช้คือ RD-93 ซึ่งดัดแปลงมาจากรัสเซียให้แรงขับสูงสุดเมื่อใช้ Afterburner ประมาณ 8,000 กิโลกรัมทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับแมท 1.6 หรือเกือบ 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากความเร็วแล้ว JF-17 ยังมีเพดานบินสูงสุดประมาณ 16,700 เมตร และมีรัศมีปฏิบัติการราว 1,200 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการทำภารกิจหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การสกัดกั้น หรือแม้แต่การโจมตีภาคพื้นดินระบบอาวุธ ก็ถือว่าครอบคลุม โดยมันมีจุดติดตั้งอาวุธ 7 จุดสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และยังมีปืนใหญ่อากาศขนาด 23 มิลลิเมตรติดตั้งมาให้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ในรุ่นใหม่ๆอย่างบล็อก 3 ได้มีการติดตั้งเรดาร์ AESA ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินรบยุคใหม่ เพราะช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้ JF-17 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินราคาถูก แต่ยังพัฒนามีขีดความสามารถที่ทัดเทียมกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ เมื่อพูดถึงราคาซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของ JF-17 ต้องบอกว่าเครื่องบินลำนี้มีราคาประมาณ 25-35 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับ F-16 ที่ราคาสูงกว่า 60 ล้านดอลลาร์หรือ F-35 ที่สูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำแล้วจะเห็นได้ว่า JF-17 มีความได้เปรียบในด้านงบประมาณอย่างมาก และไม่ใช่แค่ราคาซื้อเท่านั้นแต่ค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานก็ถูกกว่ามากทำให้หลายประเทศที่มีงบจำกัดเริ่มมองว่านี่คือคำตอบที่ใช่ในการสร้างกำลังทางอากาศ สำหรับประเทศไทยหากจะลองวิเคราะห์ว่าเครื่องบินแบบนี้จะเหมาะสมหรือไม่ ต้องยอมรับว่าไทยเองมีงบประมาณที่จำกัด และการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ถือเป็นเรื่องใหญ่ JF-17 อาจไม่ใช่ตัวเลือกแรกเมื่อเทียบกับกริปเปนหรือ F-16 ที่ไทยเคยใช้งานอยู่แต่ถ้ามองในมุมความคุ้มค่าเครื่องบินรุ่นนี้ก็น่าสนใจไม่น้อย เพราะให้ความสามารถในการรบที่ครบถ้วนในราคาที่เข้าถึงได้ การใช้งานจริงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ ปากีสถานได้ใช้ JF-17 ในภารกิจจริงมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือแม้แต่การปะทะกับเครื่องบินรบของอินเดีย แม้จะยังไม่ถูกนำมาใช้ในสงครามขนาดใหญ่ แต่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า JF-17 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินราคาถูกที่ขาดความน่าเชื่อถือ แต่สามารถทำงานจริงในสนามรบได้ อีกด้านหนึ่งที่ควรพูดถึงคือความยืดหยุ่นของ JF-17 เครื่องบินลำนี้สามารถปรับแต่งระบบอาวุธให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ขีปนาวุธจากจีน รัสเซียหรือแม้แต่การพัฒนาอาวุธของปากีสถานเอง นี่เป็นสิ่งที่หลายประเทศให้ความสนใจ เพราะมันหมายความว่าผู้ซื้อไม่จำเป็นต้องพึ่งพาประเทศผู้ผลิตมากจนเกินไป และสามารถเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของตนเอง ในมุมมองของตลาดโลก JF-17 เริ่มมีบทบาทมากขึ้นประเทศที่ได้จัดหามาแล้วเช่นไนจีเรียและพม่าต่างยืนยันถึงความคุ้มค่าโดยเฉพาะไนจีเรียที่ได้นำไปใช้จริงในปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธ และได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจสิ่งนี้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศอื่นๆที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ แต่แน่นอนว่า JF-17 ก็มีข้อจำกัด อย่างแรกคือมันไม่ใช่เครื่องบินล่องหน ไม่มีคุณสมบัติ stealth แบบเดียวกับ F-35 และยังไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นท็อปจากสหรัฐหรือรัสเซีย แต่ในมุมมองของผู้ซื้อที่ต้องการสมดุลระหว่าง ราคา และ สมรรถนะ JF-17 ถือว่าเป็นคำตอบที่ตรงจุดมากที่สุด ถ้าจะให้สรุปแบบง่ายๆ JF-17 Thunder คือเครื่องบินที่สร้างมาเพื่อเป็น นักรบของประเทศที่งบจำกัด มันไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่มีทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 21 ความเร็วสูงปฏิบัติการได้หลากหลายประเภทติดตั้งอาวุธได้ครบถ้วนและราคาที่เข้าถึงได้นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศกำลังหันมามองเครื่องบินรุ่นนี้อย่างจริงจัง ท้ายที่สุดแล้วคำถามคือถ้าไทยมีโอกาสจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ มันจะเหมาะสมหรือไม่หลายคนอาจจะมองว่าเราควรใช้กริปเป็นต่อไปหรือมองหา F-16 รุ่นใหม่แต่ในอีกมุมหนึ่ง JF-17 ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ควรศึกษา เพราะมันให้สิ่งที่จำเป็นทั้งหมดในงบประมาณที่จัดการได้ง่ายกว่า การตัดสินใจครั้งนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยเอง ทั้งหมดนี้คือการรีวิวเจาะลึกถึง JF-17 Thunder เครื่องบินขับไล่ที่กำลังกลายเป็นที่จับตามองในตลาดโลก หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสมรรถนะ ความสามารถและราคาที่เป็นจุดแข็งของมันหากคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ